สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะครับจะมาแจกโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้เลยนะครับนะฮะโปรโมชั่นพิเศษนะครับตัวนี้เครื่องชงกาแฟรุ่นนะครับ ซี อาร์ เอ็ม สามหกศูนย์ห้านะฮะโปรโมชั่นพิเศษสิบตัวนี้เท่านั้นนะครับนะนะฮะสิบตัวนี้เท่านั้นครับนะฮะจากนะครับราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้เราไม่ขายนะครับเหลือ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นวันนี้ให้แค่สิบเครื่องนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับขนาดก้านชงตัวนี้เป็นห้าสิบแปดมิลนะนะครับเป็นระบบนะครับหนึ่งหม้อต้มหนึ่งปั๊มน้ำนะฮะสามารถตั้งค่านะครับหนึ่งช็อตได้ตั้งค่าน้ำร้อนได้นะครับ steam นมได้นะนะฮะ มาเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับการสกัดของเครื่องรุ่นนี้นะครับ บอกเลยว่าสกัดไม่ธรรมดาเลยนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวดูการสกัด อ่า crema สวยๆเลยครับนี่ไหมสกัดดีมากเลยบอกคำเดียวว่าเครื่องรุ่นนี้สกัดดีมากนะครับนะฮะมันชงได้วันหนึ่งนะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบแก้ววันหนึ่งเลยนะครับนะฮะต่อเนื่องได้ประมาณสิบห้าแก้วนะนะครับ นะตัวนี้ถ้าตั้งค่าไว้แล้วเขาจะตัดเองเลยนะ นี่ครับเขาจะตัดเองแบบนี้เลยนะครับให้ดู crema สวยๆนะครับของเครื่องรุ่นนี้สกัดเห็นไหมครับ นี่ให้ดูนะครับสวยมากนะครับเห็นไหมนะครับ crema เยอะ crema หนาเลยนะครับพิเศษนี่ครับนะฮะสิบตัวนี้นะสองสี่หกแปดสิบนะสองตัวของโน้ตนะฮะสิบตัวนะครับโปรโมชั่นสิบตัวนี้เท่านั้น หกพันเก้าร้อย บาทนะครับรับประกันหกเดือนครับรับประกันหกเดือนครับนะ หกพันเก้าร้อย บาทรับประกันด้วยหกเดือนครับนะฮะท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักเพจร้านประทีปเจริญกิจได้เลยครับ